ตอนนี้มา โปรแกรมติดตั้ง มอเตอร์เปิดปิดออนไลน์นะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ประมาณ8วงจรครับและพร้อมแจ้งเตือนผ่านไลน์ครับเปิดนะครับ ปิดครับแจ้งเตือนมาแล้วครับสมมุติเราเปิดหมดเลย เปิดครับ เปิด สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับตั้งเวลาในการเปิดปิด อันนี้ปิดนะครับแล้วมันจะมีไลน์แจ้งเตือนเข้ามาครับ ปิดครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะทำโค้ดสอนในการ เข้าในการสั่งงาน Arduino นะครับขอบคุณครับ